สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเห็นอะไรนี่ก็คือผักโขม
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะพาคุณไปเก็บผักโขมกันนะครับไปกันเล
เก็บผักขมแล้วก็ผักสลัดเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงสุดยอด
ย ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ตามมา
ตามไป เจ๊แต่งชุดมาสวยๆแบบว่ายกขาแบบสุดยอดเลยนะเจ๊แบบว่า
ค่ะอุ้ยลมมันเย็น คุณพี่ลุยขาลุย แต่งตัวสวยแค่ไหนก็ลุย
ขาลุย อีเจ้ลุยนะครับ เมื่อกี้บอกจะไปเก็บดอกไม้อะไรตรงนั้นนะ อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณพี่ วันนี้คุณพี่สวยมากเลย
สวัสดีค่ะคุณน้องคุณผู้ชม
วันนี้จะพามาเก็บอะไร
นี่คุณผู้ชมมาแล้ว
อันนี้ก็คือ
ผักขมฝรั่ง
ไหน
นี่นี่นี่
ชัดๆอันนี้ก็คือผักขม
ผักขมฝรั่งแล้วดูหลังใบ
หนูถอนออกตั้งเยอะแล้วมันเหมือนต
ป้าเสียดาย้
นลำพลาอะไรที่คุณพี่ว่านั่นน่ะ
อุ้ยอร่อยมาก อร่อยมากโกดจุฬาลำพาคนละอย่าง
โคจรลำพาคนละอย่างใช่ไหมคะ
อันนี้คือผักขมฝรั่งนี่ใบข้างหลังเขาจะเป็นแบบเงาเงาแป้งแป้งเห็นไหม
ใช่ไหมเหมือนโกจุฬาลำพาเลยเนาะ
เนาะอันนี้อร่อยกว่าอร่อยมากพี่เอาไปห่อร้องห่อหมกอร่อยมาก
เนี่ย เยอะ เยอะมากเลยทุกคน
โอ้ยคุณพี่เจอของดีอีกแล้ว
เก็บเลยจ้าทุกคนค่ะ
โอ้ยลวกจิ้มน้ำพริกสุดยอด
นะตรงนี้ที่ไหนเอ่ยตรงนี้ที่
ตรงนี้ที่ไหนก็จำได้ไหมเมื่อปีที่แล้ว
ตรงที่มันเป็นอะไรนะ
ดงฟักทอง
ดงฟักทองนะทุกคนวันนี้เรามาสำรวจนะคะ
จ้าเขาเอาอะไรมาทิ้งอีก
อันนี้มันฉันไม่รู้นะสวัสดีทุกคนพี่น้องจ๋า
ค่ะเร็วๆมาเร็วๆมาเก็บผักขมแล้ว โอ้ยอร่อย
พี่น้องสวัสดีจ้ามันนี้อากาศดีดีหลายเนี่ย อันนี้ก็ดอกผักลืมผัวเจ๊ไม่เอาผักลืมผัวไหม
ไหนอีกแล้ว
นี่ผักลืมผัวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเหี่ยวหมดแล้ว
นี่อุ้ยนี่ผักลืมผัวพ่อใหญ่วิมกินสุดยอดเลยนะพ่อใหญ่วิมบอกว่าอร่อย
อร่อยเลยนะอร่อยจริงๆเขาเอาขึ้นโต๊ะร้านอาหารและภัตตาคารนะคะ
เนี่ยผักลืมผัวทุกคนกินแล้วลืมผัวไปเลยนะจ๊ะ
อร่อยลืมผัวค่ะ
ใคร ที่ผัวโดนผัวเอาเปรียบอะไรเงี้ย <laughs> อุ้ยเจ๊แบบ
บอส
ใช่ไหมนิดนึง นี่จ้ะอุ้ยแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะคิดว่าเนาะ
เยอะแยะเลย
นี่อุ้ยมันเยอะมากเลย
โอ้ยน้องเบิร์ตอร่อย
เจ๊ลักษณะใบมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะคือ
ค่ะดูใบใกล้ๆเลยค่ะคุณน้องค่ะ
ดูใกล้ๆนะคะคุณพี่ขาเนี่ย
นี่ดูใกล้ๆเลยนี่ออบโบะออบโบะ
มันจะเป็นแบบ อุ้ย
โอ้ยอวบอวบ
ตัดโบ๊ะตัดโบ๊ะเลยหักโบ๊ะหักโบ๊ะ
ผักโบะผักโบะโอ้ยนี่ผักสลัดฝรั่งเนี่ย
เนี่ย ไหน
นี่ผักฝรั่ง
อุ้ยสลัดเหรอ
นี่ไปผัดผักบุ้งไฟแดงนะสุดยอด
เอาเหรอ
นี่ดูไว้จำไว้ใบจะเป็นหนามๆอย่างนี้
เจ๊แต่งชุดมาสวยๆแบบว่ายกขาแบบสุดยอดเลยนะเจ๊แบบว่า
ค่ะอุ้ยลมมันเย็นคุณพี่ลุยขาลุยแต่งตัวสวยแค่ไหนก็ลุย
ขาลุย อีเจ้ลุยนะครับเมื่อกี้บอกจะไปเก็บดอกไม้อะไรตรงนั้นนะครับบอกว่าจะลงไปนะคะก็กิ้งลงไปฉัน
กิ้งลงคลองแน่เลย
ใช้กิ้งลงคลองไปฉันไม่เรียกขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ไหม
มันเหมือนต้นกูดจุฬาลัมพาเนาะทุกคนเนาะ
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนซะทีเดียว
คล้ายๆแต่ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้
มาเก็บมาที่เด็กคุณน้องนะ
คือผักขมเหรอเดี๋ยวหนูเก็บให้นะคะ
ผักโขมนี่แหละผักโขมของอร่อย
เดี๋ยวจะเก็บ นี่จ้ะนี่
อันนี้กินได้100% 1,000,000%แล้วอร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนอันนี้
กินได้ใช่ไหมคะ เห็น มัน ถูกปากคนไทย อะไรนะ
ผักต่างๆที่เก็บมามีอันนี้ถูกปากคนไทยที่สุด
คือแบบว่าอะไรนะคุณพี่หนูไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งแล้วในหน่อไม้ฝรั่งมันมีต้นอันนี้เยอะมากหนู
ว้าเสียดาย
เขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่เก็บผักโขมหนูก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือผักโขม
ผักโขมนี่ล่ะของแซ่บ เนี่ยโอ้ยเอาไปห่อหมก
วันนี้นี่ผักโขมฝรั่งเหรอ
เนี่ยพี่จะบอกลวกเสร็จแล้วทำน้ำส้มตำแซ่บๆนะ
ใช่ไหม
แล้วจะเอาผักตัวนี้ใส่ลงไปเบิร์ดโอ้ยอร่อยมาก
ลวกเสร็จแล้วทำยังไงนะ
ลวกเสร็จแล้วนะแล้วก็ ทำน้ำส้มตำ
ขึ้นมานี่ แล้วทำน้ำส้มตำ
ใช่ทำน้ำส้มตำแซ่บๆ
อ่ะนะแล้วยังไงทำน้ำส้มตำแล้วยังไงนะคะ
ทำน้ำส้มตำแซ่บๆแล้วก็ลวกผักตัวเนี้ย
เอายืนตรงนั้นนะคะ นะคะ
ลวกเสร็จแล้วก็เอาไปใส่คลุกในน้ำส้มตำนะ
ใช่ไหม
โอ้ย
แซ่บใช่ไหมคะ
คือมันแซ่บสุดยอด
เนี่ยทุกคนนี่ดูสิเก็บพอหรือยังเอาอีกไหม
ป้าดนี่ลักษณะผักนี่เนี่ย
นี่ อุ้ยทำไมหักโป๊ะอย่างนั้นน่ะ
นี่ลักษณะ
อันนี้ผักอะไร
ก็ผักสลัดฝรั่งนี่แหละโอ้ยยอดเอาไปผัดแบบผัดผักบุ้งไฟแดงนะ สุดยอดเหมือนผักบุ้งเลย
ใช่ไหมทุกคนโอ้วันนี้สวยมากอากาศสวยสุดฤทธิ์สุดเดช
โอ้พี่เจอได้ 3-4ลูกนี่ก็พอผัดแล้วเนี่ย
นะทุกคน พอแล้วใช่ไหม
พอผัดแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วหันหน้ามาทางนี้
เฮ้ยแล้วเราจะเอาถุงที่ไหนใส่
ไหนเอาโอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะยังไงคุณพี่ก็พามาเก็บนะคะขอบคุณมากๆสำหรับความรู้วันนี้อันนี้ก็คือผักสลัดฝรั่งผักสลัดป่า
ค่ะใช่ผักสลัดป่าผักสลัดป่า
แล้วก็อันนี้ก็คือผักโขมนะคะยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะคุณพี่ขา
อันนี้ผักโขมผักโขมนี่ดูผักโขม
นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนขา
ผักโขมฝรั่งนะดูไว้
ผักโขมฝรั่ง มีคนบอกว่าเก็บหน่อยเก็บหน่อยฉันไม่รู้เนาะฉันก็ไม่เก็บนะเอา
เนาะ เนี่ยของดีของอร่อย
ถ้าอย่างนั้นก็ นะเอาไปทำยังไงได้อีกเอาไปจิ้มน้ำพริกได้ไหม
โอ้ ลองห่อหมก
ห่อหมกใช่ไหมฮะ
ลวกแล้วก็เอาไว้ลองห่อหมกสุดยอด
อ๋อโอเค
แต่ต้องเป็นห่อหมกใต้นะห่อหมกใส่ขมิ้นนะ
อ๋อ โอเค
น้ำกะทินะ
โอเคขอบคุณนะครับคุณพี่ขาเดี๋ยวสวัสดีก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไปสำหรับคลิปนี้คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวยๆงามๆดูสิ
เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ฉันก็ว่าจะเก็บอยู่แต่ฉันไม่กล้าเก็บด้วยดูเจ้ได้แล้วเจ้บอกว่าได้ของอร่อยได้ของดีไปแล้วเจ้เราไม่มีถุงใส่เหรอ
ไม่เอาถุงมา
จะทำยังไงเนี่ย
ก็มีถุง
โอ้ยตายแล้ว